ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ Chill Out Farm สุวินทวงศ์นะครับ วันนี้พาเอนโซดูก่อนเอนโซครับใช่นี่เขาเรียก Chill Out Farm เอนโซครับมาเที่ยวครับ Chill Out Farm เย่ ดีใจครับดีใจส่งจูบด้วยส่งจูบบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย บ๊ายบาย อันนี้เป็นสวนผักนะผักปลอดสารพิษนะครับ มี สวนทานตะวันด้วยนะครับเป็นสวนดอกไม้ จะยาวไปเลยนะฮะสวนดอกไม้นะ จะยาวไปเลย โซ่
ฝรั่ง adventure ค่ะวันนี้
ร้อนไหมครับ เราจะไปเหรอ
ฟรี อยู่บ้านก็ร้อนเนาะอยู่บ้านก็เหงื่อออก
ไปต่อไปต่อ โซ่ไม่ร้อนครับไปต่อ หมูอันน้าถ่ายให้มา อุ้ย โจดู buffalo คอควาย
ไอใส่แว่นตาไหม
คอควายอยู่นี่ครับ คอควาย buffalo buffalo
ควาย เนี่ยเขาเรียกว่าควาย
อะไร ควาย เปิดงานมา เดี๋ยวเดินไปดูกันเดี๋ยวเดินกลับมากัน ไป อุ้ยมีขี่ม้าด้วย
โชว์ดูควายดิ ควาย
ขี่ม้าเท่าไหร่เนี่ยเนาะ
ควาย
พี่พศอันนี้มันกินไหม
กินนั่นแหละมันกินเลยนะ
ควายลูกควาย โอ้แครอทเบลอ พี่พศแครอท
โซดูครับ เอนโซ ดูครับนี่
ช่วยดู
เขาจะกินแล้วนะครับ
เขาบอกได้ทุ่งดอกไม้นำ
จับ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  หากินลูกกินเห็นไหมโซ่
นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ด้วย
ไอป้อนเลย ไอป้อน
ไปดูควาย
ป้อนนี้เอาเข้าปากเขาเลยโซ่ เอนโซเห็นไหม ฮัลโหลเอนโซ you เห็นไหมครับ you เห็นไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบไหม ไป Let's go เฮ้ย ตัวอะไรครับ เฮ้ย ตัวอะไรครับเฮ้ย
ไอ้ถือว่าที่รักที่หอมเนาะ ดูลูก อันนี้ตัวอะไรนะ
กิ้งก่า
อีกัวน่าเปล่าอีกัวน่าน้อย
อีกัวน่า
อันนี้อีกัวน่าเนี่ย
อีกัวน่า
เล็กอยู่ โซ่ไม่กลัวเหรอ
โซ่ไม่กลัวครับโซ่ชอบครับ เดินทางนะครับลูกชายน้อยนะครับวันนี้พาเอนโซมาเที่ยวนะครับที่นี่เขาเรียกว่า Chill Out Farm ไป เอนโซมาเที่ยว Chill Out Farm ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ตอนนี้กำลังจะพาเอนโซนะครับไปดูกระต่ายเป็นครั้งแรกที่เอนโซจะได้เห็นกระต่ายตัวเป็นๆ
ไหนกระต่ายนี่เหรอ ซ่อนอยู่เหรอ
ตายนอน ตายซ่อนอยู่ครับ ตายซ่อนอยู่
อุ้ยแต่มันมีเยอะเลยแต่มันไม่ออกมาใส่เขาร้อน
มันร้อนมันร้อน ตายตายตายไป
ฮัลโหล
เอนโซเห็นกระต่ายเยอะเลยห้ามเลย
มีลูก
มาถ่ายโซ่อีกครั้งครับนี่ ถ่ายวิดีโอแล้วครับ นี่ครับ เอนโซครับ เห็นกระต่ายครั้งแรกครับ
ถ่ายให้เป็นกระโซ่หน่อย
นก
ไปเอามาให้อีกหน่อยดิ
นก เดี๋ยวเรามาดู สวนดอกไม้นะครับทีนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ที่กำลัง เริ่มปลูกนะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับสวนดอกไม้ที่นี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่ ต้องการมาเที่ยวนะครับและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับสุวินทวงศ์นะครับ ซอย110นะครับก็เข้ามากันได้เลยครับผมที่นี่นะครับไม่ไกลครับถือว่าสวยงามแล้วก็อยากให้ทุกๆคนมากันนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับพา หลานๆพาลูกๆมาเที่ยวกันเนาะมาเสพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับโอเคครับ